สวยอมตะเคยเป็นอดีตดาวจุฬาสู่นางฟ้าวงการฟุตบอล ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสาวสวยแกร่งและเป็นไอดอลของใครหลายคนสำหรับมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำ เพราะนอกจากจะเป็นประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ที่หลายๆคนทราบกันดีแล้ว ยังนั่งแท่น ซี อี โอ และกรรมการของธุรกิจขนาดใหญ่ด้วย ไม่ว่าจะเป็น ซี อี โอ บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน กรรมการอิสระบริษัทดุสิตธานีจำกัดมหาชน กรรมการในคณะกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช และกงสุลกิตติมศักดิ์สาธารณรัฐลิทัวเนียอีกด้วย เรียกได้ว่าทำงานเก่งสุดๆเลยล่ะ และแม้จะต้องดูแลคนจำนวนมาก รวมถึงดูแลหนุ่มๆนักฟุตบอลการท่าเรือ มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำ ไม่ว่าจะเห็นผู้หญิงคนนี้ในบทบาทไหนก็ต้องยอมรับเลยว่าสวย และออร่าเปล่งประกายไม่แพ้ซุปตาเลยล่ะ การันตีด้วยภาพล่าสุดจาก Facebook แต้วบอกอโมเดล ที่ได้พาแฟนๆย้อนเวลาไปชมภาพแฟชั่นน่ารักน่ารักของมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำ ผู้จัดการฟุตบอลทีมชาติไทย ตอนยังเป็นสาวน้อยวัยใส ยี่สิบสอง ปี เพิ่งจบปริญญาตรีจากจุฬาและกำลังไปเรียนต่อที่ ยู เอส เอ